จิตดีแฉหมดเปลือก สาเหตุนั่งเงียบร้องออกอากาศ เป็นสองพิธีกรคู่ขวัญที่คนนิยมชมชอบและติดตามอย่างมากมาย สำหรับพุทธอภิวรรณ องค์พระบารมี และจิตดี ศรีดี โดยได้มีการสัมภาษณ์เปิดใจกับนิตยสารแพรว โดยทั้งคู่นั้นร่วมกันฝ่าฟัน คำที่ดูถูกว่าจะทำให้ช่องไปไม่รอด อีกทั้งจิตดียังเผยถึงวินาทีที่ตะโกนลั่นว่า ไม่อยู่แล้วโว้ย เพราะอะไร ถามว่าเจี๊ยบรับมือกับคุณพุทธยังไง เวลาที่เขามากดดันเรา พุทธได้ตอบว่าผมขอพูดแทรกก่อน คือเจี๊ยบเขาเป็นคนนิ่งมาก เขาจะปล่อยให้เราพูดพูดไป เดี๋ยวพอมันเหนื่อย พอเราหยุด เดี๋ยวเจี๊ยบก็จะได้พูดต่อ เจี๊ยบเสริมว่าเวลาทำงานกับใครเราจะให้เกียรติทุกคน ตอนแรกเรารู้ว่าพี่พุทธเป็นคนอารมณ์แรง เมื่อถามว่าอย่างเวลาที่คุณพุทธแซวออกอากาศ เคยโกรธกันบ้างไหม เจี๊ยบได้เผยว่าเคยโกรธพี่ครั้งหนึ่ง อันนี้คือที่เก่า มีหมอลำตลกแต่งหน้าแบบน่าเกลียด แล้วเขาแซวว่าจิตดีอันนี้หน้าเหมือนเธอเลย และแบบเราโกรธจนควันออกหู เราว่าเราสวยมาตลอด แล้วเราก็เงียบไปเลย พอหลังจากนั้นเราถึงมาเข้าใจว่าพี่เขาแซวเฉยๆ แซวเพื่อให้มีสีสันในข่าว ใจเขาไม่ได้คิดอะไร พุทธได้เผยอีกว่าเขาเป็นกัลยาณมิตร เขาเป็นทั้งเพื่อนทั้งน้อง เขาจิตดีสมชื่อจริงๆ และเจี๊ยบเองก็เคยลาออกจริงๆ เราดุเขามาก เราชอบว่าเขาอย่าเล่นเยอะให้ไปทำการบ้าน เราดุเขาเลยทำไมไม่จำเรื่องนี้ เห็นไหมเล่าข่าวไม่ได้ คนดูก็งง และพอออกอากาศ อยู่ดีๆเจี๊ยบก็นั่งน้ำตาไหลกลางรายการ ตอนแรกเราก็นึกว่าสงสัยมันไวทองแน่เลย ซวยและรายการเหลือเป็นชั่วโมง เจี๊ยบนั่งเงียบ แล้วเจี๊ยบจะไปยังไงต่อดี โดยเจี๊ยบได้บอกว่าคือเราไม่ต่อบทเลย เพราะเรานั่งเงียบ พุทธได้บอกว่าพอรายการจบเขาก็นั่งร้องไห้ เขาก็บอกหนูลาออกแล้ว หนูไม่อยู่แล้ว แต่สุดท้ายเราก็เดินเข้าไปกอด เราก็บอกเขาว่าที่พี่ว่าพี่ไม่ได้โกรธเจี๊ยบเลยนะ เจี๊ยบกลับไปคิดดีๆ จริงหรือเปล่าที่เจี๊ยบไม่ทำการบ้าน หรือเจี๊ยบอ่านไม่รอบคอบ สุดท้ายคนเขาก็จะด่าผู้ประกาศเกิดอะไรขึ้น ทำไมไม่เตรียมข้อมูล เจี๊ยบได้บอกว่าเวลาเราทำงานเบื้องหลังมันหนักมาก คนสั่งก็คือคุณพุทธ ภาพอะไรบทยังไง เสียงคัดยังไง ต้องให้ได้แบบนั้นเป๊ะๆ แต่พอถึงหน้างานมันไม่ได้แบบนั้นเป๊ะๆ ก็ต้องโดนดุ โดนถูกบี้ทุกวัน มันเกิดภาวะเครียด และเราก็ระเบิดออกมา ไม่อยู่แล้วโว้ย พี่พุทธเขาก็ยังดุอยู่ ถามว่าจะทำไหม เราก็บอกไม่ทำจะลาออก จนมาเคลียร์ใจกันว่าเราเองต้องทำการบ้านเยอะๆ เพราะเราทำงานกับคนเก่ง ขอขอบคุณข้อมูลจาก daily express dot com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ